ดูดวงราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม 16 สิงหาคม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของชาวราศีกรกฎ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในหลายๆ ด้านแต่ต้องใช้สติปัญญาและความอดทนในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของศัตรูในที่ทำงาน หรือคนใกล้ชิดที่อาจแฝงตัวเป็นศัตรูเงียบอย่าประมาทเป็นอันขาด ดวงการงานสำหรับงานประจำ การงานจะมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือหน้าที่ความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้น ส่งผลให้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่จะมีคนบางกลุ่มอิจฉาริษยาพยายามขัดแข้งขัดขาหรือสร้างปัญหาใส่ร้ายลับหลัง งานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจมีแนวโน้มขยายตัวดีขึ้น แต่ต้องระวังลูกค้าหรือหุ้นส่วนที่พูดจาหวานๆแต่หวังผลประโยชน์อย่าไว้ใจใครง่ายๆ ต้องเช็คสัญญาและเอกสารทุกฉบับอย่างละเอียด เสริมดวงการงาน ถวายสังฆทานเป็นชุดอุปกรณ์ทำงาน เช่นปากกาสมุด หรือเครื่องเขียนและขอพรจากหลวงพ่อโสธร หรือพระพิฆเนศเพื่อความสำเร็จ ดวงการเงิน การเงินเริ่มคล่องตัวขึ้นมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆจากการเสี่ยงโชค แต่อย่าโลภมากเล่นแต่พอประมาณ รายจ่าย จะหมดเงินไปกับเรื่องของครอบครัวหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของคนในบ้าน เสริมดวงการเงิน ทำบุญบริจาคโลงศพหรือปล่อยปลาไหล9ตัวจะช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา ดวงโชคลาภ โชคลาภเดือนนี้มาจากคนใกล้ชิด หรือจากการเดินทางไกล เลขนำโชค 2 4 8 6 วันโชคลาภ วันพฤหัสบดีและวันเสาร์ ดวงความรัก คนโสด มีเกณฑ์เจอคนถูกใจจากงานบุญ หรือการเดินทางแต่ต้องระวังจะเจอคนเจ้าชู้อย่าหลงเชื่อคำหวานง่ายๆ ควรดูใจกันไปก่อน เสริมดวงความรัก ไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีหรือขอพรเจ้าแม่กวนอิมจะช่วยเสริมเสน่ห์และดึงดูดคนดีเข้ามาในชีวิต คนมีคู่ระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเรื่องความหึงหวง หรือความเข้าใจผิดอะไรที่อภัยได้ก็ควรอภัย ไม่ควรจุดชนวนความขัดแย้งเพราะอาจทำให้ความรักสะดุดได้ เสริมดวงความรัก ทำบุญถวายของคู่เช่นเชิงเทียนคู่หรือดอกไม้9ดอก ดวงสุขภาพ สุขภาพโดยรวมถือว่าดีแต่ต้องระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร หรืออาการปวดเมื่อยกกล้ามเนื้อหลังและต้นคอจากการทำงานหนัก เสริมดวงสุขภาพ ปล่อยนกปล่อยปลาหรือทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ศัตรูคู่อาฆาตคนใกล้ชิดที่แฝงตัวเป็นศัตรู ในที่ทำงานระวังคนหน้าไหว้หลังหลอกหรือคนที่แสร้งทำเป็นมิตรแต่แอบแทงข้างหลัง ควรใช้ความนิ่งสงบสติปัญญาและการให้อภัยเป็นกรอบป้องกันตัวเองไม่ควรตอบโต้แรงๆเพราะจะกลายเป็นจุดอ่อนให้ศัตรูเล่นงาน เสริมดวงป้องกันศัตรู ทำบุญปล่อยสัตว์108 ชีวิตหรือถวายสังฆทานด้วยมีดโกนกรรไกรเพื่อสะเดาะเคราะห์ การเสริมดวงโดยรวม ทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้ ปล่อยสัตว์เช่นปลาไหลเต่าหรือโคกระบือ บริจาคเครื่องนุ่งห่ม หรือผ้าห่มให้ผู้ยากไร้ สวดมนต์บทพาหุงมหากาเก้าจบทุกคืนก่อนนอน คำแนะนำส่งท้ายเดือนนี้ดวงของชาวราศีกรกฎจะดีขึ้นกว่าเดิมแต่ต้องระวังคนใกล้ชิดที่อิจฉาริษยาอย่าประมาทและอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆทำบุญเสริมดวงบ่อยๆแล้วความสำเร็จ จะเข้ามาเอง บทสวดเสริมดวงประจำเดือน อิติปิโสภควา 9จบพร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้พ้นจากศัตรูและสิ่งไม่ดีทั้งปวง เจาะลึกนิสัยใจคอบุคลิกภาพด้านมนุษยสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์และความร่ำรวย ฉบับละเอียดที่สุด ด้านนิสัยใจคอ พื้นฐานนิสัยของชาวราศีกรกฎเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนรักครอบครัวและมีความเมตตาสูงเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก สามารถอดกลั้นกับสิ่งที่ตัวเองไม่พอใจได้อย่างเงียบๆแต่ในช่วงเดือนนี้นิสัยบางอย่างจะโดดเด่นเป็นพิเศษได้แก่ คำแนะนำ อย่าปล่อยให้อารมณ์อ่อนไหวมาครอบงำ จนเกินไปเพราะจะทำให้เกิดความลังเลใจในการตัดสินใจเรื่องสำคัญต้องฝึกปล่อยวางและเข้มแข็งให้มากขึ้น ด้านบุคลิกภาพ เดือนนี้ราศีกรกฎจะมีราศีจับดูมีออร่าและเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นกว่าปกติใครเห็นก็อยากเข้าหาเพราะมีพลังบวกในตัวเอง ลักษณะเด่นของบุคลิกภาพในเดือนนี้ พูดจานุ่มนวลมีเสน่ห์ แต่งตัวดูดีสะอาดสะอ้าน สายตาและแววตามีอำนาจแฝง เคล็ดลับเสริมบุคลิกภาพแต่งกายด้วยโทนสีฟ้าเขียวอ่อนหรือสีขาวจะเสริมเสน่ห์และเพิ่มบารมีพกน้ำหอมกลิ่นดอกไม้เช่นกลิ่นกุหลาบหรือกลิ่นมะลิจะช่วยเสริมความมั่นใจและเพิ่มเสน่ห์ในตัวเอง ด้านมนุษยสัมพันธ์และปฏิสัมพันธ์ เดือนนี้ดวงด้านมนุษยสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ใครเห็นก็อยากเข้าหาพูดคุยด้วยแล้วสบายใจ แต่ต้องระวังสองกลุ่มคนนี้ 1. เพื่อนร่วมงานที่น่าไหว้หลังหลอกทำทีเป็นมิตรแต่ลับหลังคอยใส่ร้าย 2. คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องเงินทอง วิธีสังเกตศัตรูแฝงตัว ชอบถามเรื่องส่วนตัวบ่อยเกินไป พูดดีต่อหน้าแต่พยายามหลีกเลี่ยงสายตาเวลาคุณมอง คอยแทรกแซงความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่น วิธีเสริมดวงด้านมนุษยสัมพันธ์ ทำบุญด้วยการบริจาคน้ำดื่มหรือของใช้จำเป็นให้บ้านพักคนชรา สวดมนต์บทพาหุงมหากาทุกคืนก่อนนอน ด้านความร่ำรวย เดือนนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งระยะยาวการเงินจะดีขึ้น เรื่อยๆมีรายได้เข้ามาหลายทางทั้งจากงานประจำการลงทุนและโชคลาภ ช่องทางความร่ำรวยในเดือนนี้ วิธีเสริมดวงความร่ำรวย 1. ทำบุญปล่อยสัตว์เช่นปลาไหลหรือเต่า 2. บริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้คนยากไร้ 3. ถวายสังฆทานด้วยของใช้จำเป็นเช่นสบู่แปรงสีฟัน เคล็ดลับดึงดูดเงินทอง พกเหรียญบาท1เหรียญในกระเป๋าสตางค์โดยไม่ใช้เลยตลอดเดือน สวดมนต์บทนะโมเมสัพพเทวานังก่อนนอนทุกคืน ด้านอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ เดือนนี้ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งหรือความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ในเรื่องงานอาจได้รับการแต่งตั้งให้ดูแลงานสำคัญ วิธีเสริมดวงอำนาจบารมี ไหว้พระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระนเรศวราช จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งแล้วขอพรในคืนวันพระ สรุปนิสัยใจคอบุคลิกภาพและความร่ำรวย 2568 คำแนะนำส่งท้าย เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆแต่ต้องระวังศัตรูในคราบมิตรจงใช้ความใจดีของคุณให้ถูกที่ถูกคน บทสวดเสริมดวงประจำเดือน นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ มะอาอุสวด9จบขอพรเรื่องโชคลาภและป้องกันศัตรู เคล็ดลับเสริมดวงแบบเร่งด่วน ทำบุญปล่อยปลาไหล9ตัว บริจาคโลงศพ1โลง สวดบทชินบัญชรก่อนนอน ขอให้ราศีกรกฎจงมีแต่ความร่ำรวยอำนาจวาสนาและมีชัยชนะเหนือศัตรูในทุกๆด้าน โชคดีเฮงเฮงรวยรวยตลอดปี 2568 ครับ คำอวยพรแด่ชาวราศีกรกฎ ขออำนาจแห่งฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองชาวราศีกรกฎ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา อำนาจวาสนาบารมีเปี่ยมล้น ความรักสมหวังคนโสดพบคู่คนมีคู่รักมั่นคง ศัตรูพ่ายแพ้ห่างไกลคนคิดร้าย สติปัญญาเฉียบแหลมคิดสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนา คาถาเสริมดวงชะตา และชาลีติ ปิยังมะมะ สวดเก้าจบทุกวันก่อนนอน ขอให้ร่ำรวยมีเสน่ห์มีคนเมตตา เคล็ดลับสุดท้าย คิดดีพูดดีทำดี บุญกุศลจะหนุนดวงชะตา ให้ชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากยากจนเป็นเศรษฐี จากศัตรูเป็นมิตร ขอให้ชาวราศีกรกฎมีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีคนรักรายล้อม สุขภาพแข็งแรง และสมปรารถนาในทุกสิ่ง โชคดีเฮงๆรวยๆตลอดปี 2568